เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมเติ้ลคนเดิมกับเกม TalesRunner เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์กันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องประจำกิจกรรม Rainbow League กันนะฮะ ก็จะเป็นกล่องไหนไปไม่ได้นอกจากกล่องนี้นะครับผมนี่ฮะ กล่องรางวัล Rainbow League ซีซั่นเจ็ดทั้งหมด เจ็ดสิบ กล่องด้วยกันนะฮะ ตอนแรกอาจจะเปิด หนึ่งร้อย กล่องแต่ว่าขี้เกียจฟาร์มแล้วนะฮะ ก็เลยเอาแค่ เจ็ดสิบ กล่องก็พอแล้วเนาะ ก็ข้างในก็จะประกอบไปด้วยนี่ฮะ ก็ของจากกิจกรรม Rainbow League มากมายก่ายกองอย่างนักเรียนไทยทั้งชายทั้งหญิงนะฮะ ชุดนักบวชยินหยางครบเซตนะฮะ อ่ามงกุฎแห่งความตาย booster แห่งความตาย คีย์บอร์ด หูฟังก็อยู่ในนี้ทั้งหมดนะฮะ เนี่ยห่วงยางมังกรก็อยู่ในนี้ ซึ่งผมยังไม่มีนะ มีแค่ชิ้นเดียวนะครับผมที่ยังไม่มีนะฮะ แล้วก็ของที่เพิ่มเติมจากอ่าซีซั่นนี้นะ ก็จะประกอบด้วยนี่ ตรา Rainbow League นะครับผมมี หนึ่ง สอง สาม นะ แล้วก็เหรียญ Rainbow League เอาไว้สุ่มตู้นะครับผม หรือเอาไว้แลกของในร้านนะฮะ ก็จะมี สิบ เหรียญ ห้า เหรียญ แล้วก็ สาม เหรียญนะฮะ โอ้โห สูงสุดแค่ สิบ เหรียญเองเหรอเนี่ย <laughs> น้อยจังเลยอ่ะ แล้วก็ทีเด็ดประจำกล่องนี้นี่ฮะ ท่านั่งครับผม ท่านั่งเก้าอี้ลาพิสลอดนะครับผม เป็นเก้าอี้สีน้ำเงินนะฮะ ก็ถ้าได้มาก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมอยากได้ที่สุดแล้วอันนี้ ก็จะมาเปิดทั้งหมด เจ็ดสิบ กล่องด้วยกันนะฮะ ของที่อยากได้ที่สุดก็ตามที่บอกไปเก้าอี้ครับผม อยากได้เก้าอี้ที่สุดแล้วนะฮะ ส่วนไอ้มังกรเนี่ยได้ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ มา ลุยกันเลยดีกว่า อุตส่าห์ขึ้นแรงสีม่วงด้วยมือของตัวเองทั้งที ก็จัดเลยละกันนะฮะ เจ็ดสิบ กล่อง ขอเปิดทีละกล่องละกันนะ ทีละกล่องทีละใบนะฮะ มา เปิดครับปึ๊บ กล่องอัญมณี อ่า เหรียญเรนโบว์ โอเค เอาเหรียญมาเยอะๆก็ได้ ถ้าเก้าอี้ไม่ออกขอเหรียญเยอะๆนะฮะ ผมจะเอาไว้สุ่มตู้นะฮะ มาต่อครับ กล่องอัญมณี เหรียญอีกแล้ว โอ้โห pattern เดิมเลย <laughs> สองรอบติดมา ต่อครับ เหรียญห้า เหรียญห้าครับผม โอเค อ่ะ เปิดต่อไปครับ กล่องอัญมณี ตรา rainbow โอเค ตรา rainbow ก็ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่นะฮะ มาต่อครับ กล่องบาปไม่ต้องเอามานะ กล่องบาปอะ <laughs> เอามาทำไมก็ไม่รู้ ไม่ต้องเอามานะ อุ้ยหูฟัง โอ้โห มีหมดแล้วอะ มีหมดแล้ว โอ้โห ขั้นสี่ ระดับสี่ อันนี้ก็ไม่ต้องเอามานะ ไออันเนี้ย ไม่ต้องเอามาฮะ กาครับ อันนี้ เปิดครับ ตั๋วและกุญแจ อันนี้ก็ไม่อยากได้ครับ เอาเหรียญมาดีๆสักกว่าเลยมา ต่อครับ เหรียญ สิบเหรียญ โอเค สิบเหรียญ เยอะสุดแล้วในกล่อง booster อือหือ booster มีหมดแล้วทั้งนั้นน่ะ เฮ้ย โอ้โห เก้าอี้มาเลยฮะ โอ้โห สิบกล่องเท่านั้น สิบเอ็ดกล่อง กล่องที่สิบเอ็ดมาแล้วฮะ เก้าอี้ โอ้โห มาเฉยโอ้โหมาเฉยเลยเก้าอี้เรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้ อย่าได้มังกร อย่าได้มังกรนะฮะรองลงมาที่เหลือก็ขอเหรียญนะฮะมาต่อ อัญมณีตราฮะโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ห้าเหรียญห้าเหรียญอืมเปิดต่อครับเปิดต่อสามเหรียญสามเหรียญ ห่วงยางแต่มาไม้เสื้อนักบวชยิงยางมีหมดแล้วครับอย่างที่บอกมีหมดแล้วฮะ เหลือแต่มังกรนี่แหละอือข้อมือข้อมือเชือก นั่นไงมาแล้วห่วงยางโอเคครบ ครบและทั้งกล่องนะฮะ ครบและทั้งกล่องมงกุฎในความตายก็สุ่มโค้ดมาได้นะฮะเออมาต่อครับ ปึ๊บอืม เปิดไปเหรียญฮะตราขอเหรียญกับตาตอนเนี้ย ตอนนี้อยากได้เหรียญกับตามากเลยเอาไปสุ่มตู้มหมวกหญิงหยางมาอีกแล้วโอ้โห ขอนโปรดโอเคกล่องอัญมณี ได้ก็ก็เอามาเยอะๆนะฮะ ได้ก็เอามาเยอะๆก่อนอัญมณีเนี่ยเออจำเป็นอยู่จำเป็นอยู่นะฮะ อ่ะเปิดไปเหรียญ โอเค ขนมจีบกุ้ง มาหมดฮะมาหมด มาหมดนะฮะเปิดไปปุ๊บ ปุ๊บเก้าอี้มาอีกแล้วโอ้โห รอบสอง เก้าอี้รอบสองแล้วโอ้โหทรงผมนักเรียนชายโอ้โห double ทรงผมพระเจ้า โอเคเหรียญตอนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญนะครับผม มาเปิดกันต่อดีกว่าเปิดครับหมวกหยินหยางห่วงยางมังกร นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่ามาหมดฮะมาหมด อืมเปิดไปครับหมวกหยินหยางมาอีกแล้ว เหรียญอ่ะ ใบพัดโอเคคอปเตอร์ไม้ไผ่ ปึ๊บทรงผมนักเรียนชายอีกแล้วครับสามทรงแล้วนะแม่ ดูท่าทางจะชอบเรามากโอ้โหห่วงยางก็มาเป็นอันที่สามแล้วเนี่ยตอนนี้ดาบมาแล้วฮะ ดาบนับบทยินยางถือว่าดีอยู่ของดีของดีนะฮะแต่เรามีแล้วไงประเด็น เสื้อนักเรียนชายโอเค มาสามสิบกล่องสุดท้ายเปิดไปเลยขนมจีบกุ้งอีกแล้วตราสองนะฮะปั๊บกล่อง เหรียญสาม เหรียญสิบโอเคเหรียญสิบ double เหรียญสิบขอบคุณครับ อ่ะเปิดไปห้าเหรียญตรา rainbow อ่ะกอยมณีเหรียญสิบโอเค เหรียญห้าเหรียญห้าอ่า ขอเหรียญเยอะๆขอเหรียญเยอะๆนะฮะขอเหรียญเยอะๆหมวกอีกแล้วโอ้โหหมวกมาสามสี่รอบแล้วเนี่ย โอเคขนมจีบต้นหอม อ่าข้อมูลระดับหนึ่งโอเคเก็บไว้ เปิดไป ยี่สิบกล่องสุดท้ายนะพระปิดป่าลายไฟ มาเกือบทุกชิ้นแล้วระวังเนี่ย ไอ้พวกนักลงนักเรียนไม่ค่อยออกนะ อืม เท่าที่เห็น ออกแต่ทรงผมกับเสื้อเนี่ย ของชายด้วย นะฮะ เสื้อดับเบิลยิงยางโอ้โห ยิงยางมาเกือบทุกชิ้นแล้วมั้งเนี่ย อืม ห้าเหรียญโอเค booster ปีแดงอีกแล้วนะฮะ อ่ะ เหลือไม่กี่กล่องแล้วไม่กี่กล่องแล้วอ่ะเปิดปั๊บ ปั๊บ อืม รองเท้านักเรียนชายโอ้โห ครบแล้วของนักเรียนชายนักเรียนหญิงไม่ออกเลยนะฮะ ปั๊บเก้าอี้อีกแล้วโอ้โห เดี๋ยวนี่เราเราดวงดีปะเนี่ย คือแบบเก้าอี้มาสามรอบแล้วเนี่ย โอ้โหมาสิบกล่องสุดท้ายขอเปิดแบบสิบกล่องรวดแล้วกันมา สามสองหนึ่งไป ดาบยิงยาง เก้าอี้มาอีกหนึ่งโอ้โหเก้าอี้มาสี่รอบแล้วฮะโอ้โห เก้าอี้ก็ไม่ได้ออกยากอย่างที่คิดแฮะเออหรือว่าเราดวงดีก็ไม่รู้ตัวรูปผลประกอบการก็ตามนี้นะผมได้ของทุกอย่างที่ผมต้องการแล้วก็มีเหรียญทั้งหมดอ่าสองร้อยเก้าสิบเหรียญนะฮะแล้วก็ตาเรนโบว์ก็ยี่สิบห้าอันนะฮะตามนี้โอเคก็มีเท่านี้นะฮะสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับผมก็ฟาร์มกล่องไม่ได้เท่านี้นะฮะโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก follow ที่ช่อง titleboyz นะครับผมทั้งทวิตทั้ง YouTube ด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย เย้